หน่อยอยู่
ครับผมหยกมณี ป.พงษ์สว่างครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆตั้งแต่ต่อยเสร็จเลยครับ
อันนี้มาแทนไหมหรือมวยในรายการ
มา มาในรายการ
มวยในรายการเลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอศักดิ์สยาม
อยู่ที่
พิโลครับ
อยู่พิษโลกมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
น้องๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบกว่า
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
สามเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
สี่สิบ ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับแลมบองเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยดูยังเขามวยเป็นมวยแบบไหน
ครับ ดูแล้วมวยแข้งเดิน
มวย วันนี้มาเจอแลมบองวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ มาดูบนเวทีครับ
หาล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ เพชรแสนชัยยอดแสนชัย
เป็นเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทกี่กิโลวันนั้น
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สามเจ็ด
สามเจ็ดถ้าเขานี่ชั่งน้ำหนักยังเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ พอดีครับ
มาพอดีมาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา สองกิโล
เท่าไหร่นะ
สองกิโลเพิ่งลดเมื่อวาน
สองสองกิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบกว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
กิโลครับ
เด็กพิษโลกอ่ะฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้เชียร์ผมด้วยนะครับผมครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ